เมื่อใจของเราใสใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งดีแล้ว ขอให้พระธรรมญาตาทุกรูปพนมมือขึ้น แล้วก็ เชิญโยมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ที่รวมใจผ่านมาทางซูม รวมใจผ่านโคมประทีป มาที่โคมประทีป ที่บริเวณลานรอบเทวรถหลวงปู่ แล้วก็เตรียมถวาย โคมประทีปโดยพร้อมเพรียงกันนะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกโร มะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
อุกาสะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรวมใจ
ขอน้อมรวมใจ
ถวายการบูชา
ถวายการบูชา
เนื่องในสิริมงคลสมัย
เนื่องในสิริมงคลสมัย
อันพระพุทธศาสนา
อันพระพุทธศาสนา
ได้สืบทอดยาวนานมา
ได้สืบทอดยาวนานมา
กว่า 2,600 ปี
กว่า 2,600 ปี
ณแผ่นดินอันเป็นสิริมงคลแห่งนี้
ณแผ่นดินอันเป็นสิริมงคลแห่งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้พร้อมใจกัน
ผู้พร้อมใจกัน
ประพฤติปฏิบัติธรรม
ประพฤติปฏิบัติธรรม
ตามเนติแบบแผนแห่งโบราณกาล
ตามเนติแบบแผนแห่งโบราณกาล
เพื่อทำรงรักษาปณิธาน
เพื่อทำรงรักษาปณิธาน
เชิดชูพระพุทธศาสนา
เชิดชูพระพุทธศาสนา
สืบสานเส้นทางแห่งพระผู้ปราบมาร
สืบสานเส้นทางแห่งพระผู้ปราบมาร
และสั่งสมกุศลผลบุญ
และสั่งสมกุศลผลบุญ
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักจุดประทีปโคมไฟ
จักจุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
แด่มหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
เพื่อประกาศการกอบกู้
เพื่อประกาศการกอบกู้
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
ให้เจริญรุ่งเรืองกลับมา
ให้เจริญรุ่งเรืองกลับมา
ดุจครั้งสมัยพุทธกาล
ดุจครั้งสมัยพุทธกาล
ขอให้แผ่นดินแห่งนี้
ขอให้แผ่นดินแห่งนี้
จงเจริญรุ่งเรือง
จงเจริญรุ่งเรือง
รุ่งโรจน์สว่างไสว
รุ่งโรจน์สว่างไสว
ให้มหาชนทั่วล่า
ให้มหาชนทั่วล่า
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
และสถิตสถาพร
และสถิตสถาพร
ด้วยพระพุทธธรรมคำสอน
ด้วยพระพุทธธรรมคำสอน
แห่งพระพุทธศาสนา
แห่งพระพุทธศาสนา
ยั่งยืนนานตลอดไป
ยั่งยืนนานตลอดไป
ตราบนิจนิรันดร์เทอญ
ตราบนิจนิรันดร์เทอญ อีกสักครู่ ท่านประธานสงฆ์ คือท่านพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จะได้จุดประทีปโคมเอก พร้อมกับตัวแทนของคณะสงฆ์ ทั้งด้านศูนย์กลางพิธี และด้านหน้าเทวรถของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ขอกราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูป ได้ประนมมือขึ้น และขอความกรุณา อย่าเพิ่งจุดประทีปที่อยู่ตรงหน้าของเรานะครับ ให้รอจนประทีปเอกจุดขึ้นก่อน เราจึงค่อยจุดประทีปที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งทางพิธีกรจะอาราธนาเป็นระดับต่อไปนะครับ และในวันนี้ พวกเราทุกรูปทุกองค์จะได้น้อมรำลึก ระลึกถึงอนุสรณ์สถาน สถานที่เผยแผ่พระธรรมคำแรก ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ณวัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ ให้ทุกขณะจิตของพวกเราทุกรูปทุกองค์ ได้น้อมนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไว้ที่ศูนย์กลางกาย ขอกราบอาราธนาพระธรรมยาตราได้จุดประทีปโคมลานในโอกาสนี้ครับ
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็น เป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหู กูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเพลอ ทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็น เป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาถา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
ขอกราบอาราธนาพระธรรมยาตราทุกรูป นั่งพับเพียบประนมมือขึ้น และตั้งใจกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลเป็นทำนองสรพัญญะโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สนิทใน หฤทัยณกลางกาย ดวงธรรมสว่างล้ำพาหุธรรมกายปราย เห็นสุด ตลอดสายวรกายวิเศษสรร วิชาพระชาญเฉียวมาเดียวผจญมารปราบสิ้นกิเลสรา อภิบาลมหาชน รู้แจ้งประจักษ์จริง รัฐวินจะรวมพล หยุดนิ่ง ลุมรรคผล อนุสนพระต้นทาน ยอมตายมิยอมแพ้ มานะแน่ มิแปรผัน รังสิ ทุกคืนวัน สละพลันอุทิศพลี ใจ ท่าน มิหวั่นไหว จะขยายพระศาสี สร้างพระ และคนดี คุณมี ตลอดชน ด้วยเดชะสรรเสริญ สุเจริญพิพัฒน์ผล ขอพรพระมงคล เทพมุนี พิชิตมาร อวยชัย มาลายโศก นิรโรคลุภัยพาน สมสุข เกษมสัน อาณาจักร พระพันนี รู้แจ้งพระธรรมา รู้วิชา พระชินสี เปี่ยมบุญญาบารมี สุขสัน นิรันดร